อันนี้ใช้วากิว3ตัว แล้วก็สยามพารากอน แล้วก็แมคโคร CP โลตัส
ไม่ดี แต่ผมก็จะดู
คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่า18ให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีความตกทุกข์ได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่าพี่เก๋อันนี้คือเนื้อของ
Premium Beef
Premium Beef พี่มันมีหลายอย่างไหม
ใช่ ก็วัวทั้งตัวหนึ่งเนี่ยถอดมาแล้วก็ไปประมาณสัก20 กว่าชิ้นส่วน
ไม่ที่พี่วางขายอยู่ตามห้างมีกี่หมดกี่อย่าง
ก็มีเกือบทุกชิ้นส่วนเลย เพราะว่าเราต้องการที่จะขายทุกชิ้นส่วนของวัว
คือไหนผมมาแล้วว่าพี่เก๋ทำให้ผมแดกก่อนนะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า skirt
อันนี้คือพี่ทำให้ผมดูสองเมนู
สองเมนู
คือสเกิร์ตกับอะไรอันเนี้ย
อันนี้เป็นคั่วตับภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า
คั่วตับอะไร
onglet ภาษาไทยเรียกว่าคั่วตับหรือสันลอย
แต่ในเดี๋ยวเราดูว่าถ้าใครได้กินเนื้อของพรีเมียมจะรู้ว่าเนื้อเนี่ยมันจะละลายในปากว่ามันเป็นยังไงนะครับคือกันครับมางี้ครับ
ที่เมื่อกี้หนึ่งไว้ไหน
เฮ้ยคุณเดินอะไรของคุณเนี่ยพี่เก๋คือ ที่ห้างที่เราวางขายมันมีทุกส่วนเลยใช่ไหม
ใช่ครับมีเกือบทุกชิ้นส่วน
เราผสมไว้ยังหรือว่าเอาไปย่างกินได้เลยหรือว่าคั่วกินได้เลย
คือถ้าเป็น ชิ้นส่วนก็แบ่งออกเป็นสเต็กหรือว่าเอาไปแบบพร้อมปรุงเนื้อแดงเนื้อบดหรือว่าเป็นพวกหาง
คือลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมที่เราขายอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้พี่เก๋ช่วงที่รอหมอปลาพี่เก๋หมักไว้เรียบร้อยหมดแล้วมีเนื้อ
พี่เก๋อย่างที่เราเอาไปวางตามห้างอ่ะทุกอย่างก็คือไดเอทแต่ถ้ามันอยู่ห้างหลายๆวันมันไม่มีผลเหรอ
ใช่ครับ เราใช้เทคโนโลยีครับก็คือ skin vacuum
ถ้าเกิน1 เดือนได้ไหมพี่
ตัวนี้
ได้ 21-30 วันครับ
แล้วถ้าเกินอ่ะ
ถ้าเกินมัน
เพราะว่าเฮียต้องกรอบนอก
ก็เน่า
เนื้อเน่าเหรอ
ใช่ครับ เพราะจะกินยัง
ใช่
ถ้าเป็นชิลแบบนี้ได้ถึง21 วันถึง30 วันแต่ถ้าเป็นอย่างนี้เราเก็บ frozen ได้2 ปี
ทีแรกผมเข้าใจว่ามันเป็นตับอ๋อมันเป็นขั้วตับ
เป็นเนื้อคั่วตับ
ซึ่งตัวหนึ่งมีเยอะไหมพี่
ตัวหนึ่งมีประมาณไม่เกิน 6-7 ขีดครับ มีน้อยมากอันนี้ใช้วากิว3ตัว
โลหนึ่งประมาณ 6,000
ถ้าเป็นตัวนี้จะโลประมาณ 2,000 เป็น
เอาตรงนี้ 2,000
striploin
อ๋อ
ก็คือสันนอกสันแหลม แล้วก็สันใน
เดี๋ยวคุณจะได้กินเนื้อที่มีราคาแพงนะวันนี้
โอ้ยนี่เดียวมันผ่านอย.กินได้เพราะว่าผมรู้โซนนี้
แป๊บเดียวเลยพี่
เนี่ยมันไม่มีเชื้อโรค
แป๊บเดียวครับ ให้โดนไฟนิดเดียวก็ อร่อยแล้ว
ไม่มีเชื้อโรค
อันนั้นคือพี่ผสมไว้หมดแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้ว
แตกต่างซ้ายไปขวา
เดี๋ยวคุณจะได้กินแล้ว
กินได้ครับ
เดี๋ยวผมจะให้คุณชิมก่อนเลยนะคุณกินบ่อยไหมครับ
ไม่ค่อยบ่อยครับผม
ทำไมครับ
บาปความไฮโซ
อะไรนะ
ผมอยากอยู่ธรรมชาติผมอยากอยู่ธรรมชาติ
ไม่ต้องมีน้ำจิ้มนะพี่
ไม่ต้องครับอร่อย
มัน
และอันนี้เอามาไว้ทำไมอ่ะ
วันนี้เดี๋ยวจะทำสูตร
ไม่มันต้องใช้ตะเกียบ
อีกสูตรหนึ่งครับ
อันนี้คือเกลือ
ได้
ใช่ครับ
ฮิมาลายัน
เกลือฮิมาลายัน
คืออะไรเกลือฮิมาลายัน
ก็คือเป็นเกลือ
อยู่ที่ว่า
ที่มันอยู่ใต้ดินลงไปที่เทือกเขาฮิมาลัยอ่ะ
ใช่ใช่
ลึกประมาณกิโลกว่า
ใช่ใช่
โอ
อ๋อ
้ เดี๋ยวเราให้อาจารย์เอกชิมก่อนนะอาจารย์ครับ
มันต้องเผา
ไม่ต้องเปล่าครับแล้วคุณบอกว่าเป็นไง
ลองครับลองดูเลย
อ๋ออร่อยครับ
ยัง
เดี๋ยวรอตะเกียบก่อนก็ได้
ก็อร่อยมากไร
เอ้ยยังไม่ลงคอเลย
ไม่ต้องเคี้ยวก่อนนะครับ
เมื่อกี้คุณบอกว่าอร่อยได้ไง
สุค่อยเบรกกระด้างเชื่ออร่อย
เดี๋ยวรอตะเกียบ ในกระมังนะลูกในนุ่ม ในลังอ่ะ
คือมันกินได้ผ่านความร้อนแล้วกินได้ ก็ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
มันนุ่มมากครับ
ประมาณโรงพยาบาลบ้ามีพวกถ้าหนังเมื่อก่อนมีโรงพยาบาลบ้ามีปีศาจประมาณนั้นผมจำได้
มีลงมาบ้ามีปีศาจด้วย
อ่า ก็จะไม่ใช่มันหนังฟิล์มหยดนะ หยด
เพิ่มตะเกียบเอาอ้าปาก
อืม
ค่อยๆกินค่อยๆกินค่อยๆกิน
อ๋อ
น้ำลายหก
อ๋อเออลอง อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยก็ผมก็จะเบียร์อร่อย ที่ไม่เคย
เนื้อยี่ห้อนี้อร่อยไหม
อร่อยมากผมก็เบียร์แต่ก้านี้ที่หนึ่ง
ชื่ออะไร
Beef Premium Beef
โอเค
เออ
อ้าปาก
อ่าพอแล้วครับ
แค่ก้อนเนี้ย540 บาท
เมื่อก่อนจะบอกว่ามันแพง
ถามว่าทำไมมันถึงแพงครับเพราะว่าขั้นตอนการผลิตเนี่ยให้ดูจาก EP แรกว่าทำไมเนื้อถึงมีราคามันต้องไดเอทมันทุกอย่างคือมันต้อง
ใช่ครับ
ทุกขั้นตอนมันพิถีพิถันมากเคยแปลกใจเคยเข้าประจำมาห้างว่าทำไมเนื้อพวกนี้มันถึงแพงผมก็ไปถึงบางอ้อก็คือขั้นตอนการผลิตของเนื้อแต่ละชิ้นละ มันยุ่งยากนะพี่เก๋
ใช่ครับกว่าจะได้เนื้อที่ มีไขมันแทรกต้องใช้เวลา
เราต้องคัดสรรทุกอย่างเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราหมดเมนูนี้แล้วก็จะไปต่อด้วยกระบังลมเดี๋ยวจะมีวิธีการทำการหมักกันสดๆนี่เรากินวากิวไป3ตัวแล้วนะเนี่ยปลา
อืม
วันนี้มาแดกวัวร้านพี่เก๋เป็น3ตัวนะฮะวัววากิวนะฮะ
วากิวนะครับ
เฮ้ย
หนองคอเดนมาร์ก
คุณเคลียร์ก่อน วากิวคือวัวญี่ปุ่นเมื่อกี้ก็บอกว่าวัวเยอรมันได้ไง
ครับ
เดนมาร์กก็ดังเรื่องวัวโฮลสไตน์ฟรีเชียนวัวนม
ครับวากิว อ๋อใครคลีเลี้ยงครับพอแล้วพอแล้วมาแล้ว
ท่านประธานกูอร่อยมาก
ต่อ
เรากินกันมาเยอะมากนะครับไม่ไอเอกท่านกูไม่รู้จักอิ่มเลยท่านผู้จัดการเอ้า
เพราะผมเพิ่งเคยกินครับ
ฮะ
เกิดมาเพิ่งเคยกิน
อร่อยมากมึงเลย
อร่อยมาก มากมาก เพราะเบอร์มากอร่อยมาก
เคล็ดลับนะครับไม่ต้องให้สุกมากนะครับเอาแค่พอ สีเริ่มเปลี่ยนพอละ
พี่เก๋สมมติว่ามันไม่สุกเนี่ยมันไม่มีพยาธิหรอ
มากก็มันเหนียว โอ้ยพยาธินี่มันตายตั้งแต่เราไปบ่มแล้วครับไม่มีแล้วครับ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเป็นแช่แข็งเราลบ40 องศายิ่งไม่มีใหญ่เลยพยาธิที่อยู่ในเนื้อวัวเนี่ยก็มีพยาธิใบไม้ตับอยู่ในตับ
ครับ
พยาธิเส้นด้าย แล้วพยาธิสาคูมาจากหญ้ามาจากน้ำที่ไม่สะอาดในแปลงหญ้าเพราะฉะนั้นวัวจะเจอพยาธิอยู่3ชนิดนี้แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเรามีการจัดการแปลงที่ดีใช้น้ำที่มันสะอาดมันก็จะไม่มี
มันก็จะไม่ไป
แล้วโรงงานเราเป็นโรงงานมาตรฐาน GMP อย.แล้วก็ฮาลาลด้วยมาตรฐานการส่งออก ESP เพราะฉะนั้นเราจะต้องควบคุมกระบวนการเรื่องของการความไม่สะอาด 100% เลย
เรารับประกันว่าไม่มีพยาธิ
ไม่มีแน่นอนครับ
ต่อให้ คุณสุดิตก็จะไม่มีพยาธิ
ไม่มีครับไม่มีแน่นอนครับ
เพราะเราควบคุมหมดเลย
ใช่ครับถ้ามีเอามาเคลมได้เลยครับเอามาคุยกันได้เลยครับ
มีพยาธิไหม
ไม่มีครับตอนสุกเกิน100 องศาตรงนี้ไม่มีแน่นอน
อ๋อรักษาครับ
อ๋อ
สุกเกิน100 องศาบางทีในการ
ไม่ของเขาไม่จำเป็นต้องสุกเกิน100 องศามันก็ไม่มีแล้ว
ก็
แต่ตัวคุณมันมีพยาธิหรือเปล่า
เพราะแต่นี่มันผมรู้ว่ามันเป็นโรคที่ผมเคยรู้ว่ามัน
อิ่มยัง
ตามขอหน่อยขอ มา
ขออีกหน่อยครับ
เดี๋ยวที่มันหัว
ฮะ
เดี๋ยวปวดเยี่ยวอีกเรื่องไปเยี่ยวแล้วปวดเยี่ยวไม่หนีหรอกหนีกลับ เดินไปกลับที่เด็กฝูงไก่เลย
ไปกี่ก่อนไปกี่ก่อนแล้วรีบมา
ก็มันพวกมันมีใจหวัด
ไปกี่ก่อน
อันนี้
นี่อีกหนึ่งเมนูอะไรนะพี่เก๋
อันนี้ที่บอกไปคือกระบังลม หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า skirt ที่พี่เก๋บอกว่าเดี๋ยวเวลาคลี่ออกมาแล้วเนี่ยมันจะยาวประมาณสัก30 เซน
แล้วพี่เก๋จะทำอะไรให้ผมแดกเนี่ย
อันนี้เนี่ยนะมันมีไขมันเส้นเป็นเส้นๆเห็นไหมแล้วมีมันเห็นไหมเพราะเวลาโดนความร้อนมันหอมมากเลย
นี่ครับมันจะมีไขมันเป็นเส้นๆเลย
ลองดู
เห็นไหมฮะ นี่แค่ไม่ถึง3 ขีดนะครับตัวเนี้ย ไอ้ตัวหนึ่งมีเยอะพี่เก๋
เนี่ยวัวตัวหนึ่งเนี่ย มีอันนี้ครึ่งตัว มีแค่นี้นะครับอย่างที่พี่เก๋บอกไป เราก็ทำการคลี่ออกมา
อ๋อ
ลองลม อันนี้ยาวประมาณเท่าไหร่ครับเกือบ50 เซนเห็นไหม
ใกล้เคียงพี่ใกล้เคียง
นะอันนี้ตัวเล็กนะครับแต่เวลาย่างเนี่ยมันอร่อยมากเพราะว่า มันมีทั้งมันมีทั้งเนื้ออยู่ในนี้นะครับ
ว่าทำไมมันถึงแพงพี่
วิธีการทำ นะครับ เห็นไหมครับว่าหมอปลาเห็นไหมว่าถ้าเราใช้น้ำมันมะกอกเนี่ย มันเนื้อมันจะมีความชุ่มฉ่ำ
อ๋อคือเราใช้น้ำมันมะกอกทอด
ใช้ในการหมัก
ไม่แต่ตัวนี้เขาหมักอะไรมายังใช่ไหม
ไม่ต้องทำไม่ต้องหมักอะไรเลยครับ
เอาแค่พริกไทยอย่างเดียว
เนี่ยพี่เก๋หมักแค่เกลือพริกไทยแค่นี้ครับ ให้มันร้อนจัด ประมาณสักนาทีครึ่ง นาทีครับนาทีครึ่งใช่ครับ
ด้านละนาทีครึ่ง หอมมากนะครับหอมมากเลย
ก็ดีใจ
กระบังลมนะครับพี่เก๋ย้ำอีกครั้งมีวางขายไหนบ้าง
เอ็มควอเทียเอ็มโพเรียม แล้วก็สยามพารากอนแล้วก็แมคโครซีพีโลตัส
ไม่ดี
ก็เกือบทั่วแล้วนะ
ครับ
มันถามว่าเมื่อ